มีความเคลื่อนไหวของพระมหาสมปอง ให้มาติดตามกันนะครับก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ประกาศว่าเตรียมที่จะลาสิกขาในวันที่ 2 มกราคมปี 2565 หรือว่าปีหน้านะครับเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของคุณแม่แต่ล่าสุดนะครับมีคนทักมาว่า ฤกษ์ในการลาสิกขาวันที่ 2 มกราคมนั้นไม่ดีนะครับจึงเปลี่ยนมาโดยที่จะสึกวันที่ 29 นี้แล้ว โดยวันนี้ก็ได้ไปกราบลา พระอาจารย์ที่เคารพรักคนหนึ่ง นั่นก็คือพระพยอม ที่วัดสวนแก้ว ทีมข่าว Easy News EasyYukhon ก็ลงพื้นที่ไปติดตามข่าวสาร มาให้ได้ติดตามกันนะครับ ทีนี้ถามว่าหลังจากที่ลาสิกขาแล้วจะไปทำอะไรแน่นอนครับคนเราต้องประกอบอาชีพนะฮะต้องประกอบอาชีพ อันแรกก่อนเลยพระมหาสมปองพูดถึงการทำธุรกิจก็จะไปทำธุรกิจเกี่ยวกับ การขายของ การสัมมนา หรือจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของมิวสิกคือแกก็เปิดช่องเอาไว้ ว่าจะทำธุรกิจในหลากหลาย ด้านนะครับแต่ที่แกบอกเอาไว้ก็คือว่า รายได้ที่เข้ามา 10% นะครับจะเอาไปช่วยชาวบ้านสถานศึกษา หรือว่าวัดที่ยากไร้หรือว่าที่ขาดแคลนรายได้ก็เป็นจิตกุศลนะครับที่ติดมาในขณะที่เป็นพระ ก็จะเห็นว่าพระมหาสมปองนั้นได้เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือวัดเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนอย่างต่อเนื่องก็เหมือนกับว่าเป็นอุดมการณ์ นะครับบอกว่าแม้จะสึกออกมาแล้วก็เป็นคนทำมาหากินก็จะสละ 10% นี้ให้กับ ทางวัดให้กับทาง โรงเรียนที่มี ฐานะทางการเงินยากลำบาก นอกจากนั้นก็พูดถึงงานด้านการเมืองครับ งานด้านการเมืองก็มีความสนอกสนใจอยู่ และก็พูดถึงขนาดที่ว่าได้ประสานไปยังคุณวันอยู่บำรุงนะครับสสจากพรรคเพื่อไทย ว่าจะเข้าไปอยู่ในทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ว่าจะตอบรับหรือไม่ตอบรับ ซึ่ง พระมหาสมปองก็บอกว่ามีเงื่อนไขอยู่3ข้อนะ เงื่อนไขอยู่3ข้อข้อแรกก็คืออยากจะ ได้เงินสัก10ล้านเอามาปลดหนี้นะเอามาปลดหนี้โอ้โหเงินไม่น้อยนะเงินเยอะมากนะครับ2ก็คือบอกว่า อยากจะได้เงินถุงติดตัวสักก้อนหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว นะครับไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวแล้วก็3ก็คืออยากมีเงินเดือน จะมีเงินเดือนให้ไหมถ้าเป็นทีมโฆษกของพรรคเพื่อไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการรับฟังหรือว่าพิจารณาข้อเสนอกันอยู่ ก็ประสานไปจากคุณวันอยู่บำรุงนะครับ นอกจากนั้นก็พูดไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ตอบกลับมาตนเองนั้นก็มีเบอร์ของสิระเจนจาคะอยู่อ้าว สิระเจนจาคะนี่จากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งล่าสุดนะครับเนชั่นเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์คุณสิระสิระก็บอกว่ายินดีเลยเดี๋ยวจะพาไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วยตนเองนะครับ เพราะสิระเขาบอกว่าเขารู้จักกับพระมหาสมปองมาเนี่ย15 ปีแล้วนะครับสนิทสนมกันดีแล้วก็พูดคุยกันในหลายๆเรื่อง มาโดยตลอดรู้จักกันมา15 ปีแล้ว แล้วสิระและนักข่าวก็เลยถามว่าแล้ว เงื่อนไขที่พระมหาสมปองบอกเอาไว้ล่ะช่วยปลดหนี้10 ล้านน่ะเอาข้อนี้ก่อนเนี่ย10 ล้านเนี่ย คุณสิระจะว่าอย่างไรคุณสิระก็บอกว่า ไม่เชื่อว่าพระมหาสมปองจะมีหนี้มากถึงขนาดนั้นนะ ไม่เชื่อว่าจะมีมากถึงขนาดนั้น แล้วก็พูดกลับมา ไม่รู้ว่าปล่อยของหรือเปล่าสิระบอกว่าพระมหาสมปองนี่รวยจะตาย อ้าว สิระบอกพระมหาสมปองเป็นพระนะครับแล้วจะไปร่ำไปรวยได้อย่างไรแต่สิระบอกว่าพระมหาสมปองเนี่ยรวย แต่พระมหาสมปองบอกว่าเป็นหนี้10 ล้านแล้วก็ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว สรุปว่าอันนี้จะแกงกันหรือเปล่า สำหรับสิระเจนจาคะที่บอกว่ารู้จักกับพระมหาสมปองมามากกว่า15 ปีหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็จะเป็นการลาสิกขาตาม พระรุ่นน้องนั่นก็คือพระมหาไพวันก่อนหน้านี้จนกลายมาเป็นนายไพวันคนธรรมดาแต่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็ ผมว่าอาชีพของพระมหาสมปองก็น่าจะคล้ายๆกับพระมหาไพวัน คล้ายๆกับคุณไพวัน นะส่วนอนาคตทางการเมืองคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคลทีมข่าว Easy News และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคลวิเศษสังนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านของแท้ 100% อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะมี2แบบนะฮะน้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน หากคุณผู้ชมสนใจ พิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้า เพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะเอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไป ข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไง มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy Yukhon ทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกิน40ชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกิน40ชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกิน40ชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุข ความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะ โอ้โหวันหนึ่งขายได้ 40 ชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่า อาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละ220ครับ ชุดละ220 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละ220สนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคลนะครับนะยุคลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับสอบถามมากับทีมงานหรือไม่ก็ inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้เลยครับ ขอบคุณครับ